สวัสดีค่ะ วันนี้ Kumiko จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศของภูเขา Takao หรือคนญี่ปุ่นจะเรียกกันว่า Takaosan ตั้งอยู่ในชานกรุงโตเกียวค่ะ เดินทางสะดวกมาก นั่งรถไฟจากตัวเมืองโตเกียวใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเท่านั้น ที่นี่เหมาะกับผู้ที่อยากจะสัมผัสกับธรรมชาติ เดินเที่ยวในป่า โดยไม่ต้องเดินทางไกลจากตัวเมืองโตเกียวนะคะ นี่ค่ะ ต้องกินอันนี้ค่ะ มิตสึฟุกุดังโกะค่ะ จุดแรกของวันนี้คือสถานีรถไฟ Takaosan-guchi อาคารสถานีที่เป็นไม้สนสวยงาม ให้ความรู้สึกอบอุ่นแบบบ้านญี่ปุ่น ซึ่งออกแบบโดยคุณเคนโกะ คุมะ สถาปนิกชื่อดัง เป็นผู้ที่ออกแบบสนามกีฬาโอลิมปิก และอาคารศูนย์ประชาสัมพันธ์อาซากุสะที่เป็นอาคารไม้สวยงามเช่นกันค่ะ เมื่อออกจากสถานีไปทางขวามือ แล้วเดินไปตามซอยเรื่อยๆ จะเจออีกสถานี ซึ่งเป็นสถานีเคเบิลคาร์และลิฟต์แบบนั่งห้อยขาด้วยค่ะ เพื่อที่จะขึ้นไปบนตัวภูเขา เราสามารถเลือกได้ถึง2วิธีในราคาเดียวกันไปกลับ 950 เยนค่ะ วันนี้ Kumiko เลือกนั่งลิฟต์แบบห้อยขาขึ้นไป ขากลับว่าจะนั่งเคเบิลคาร์จะได้2แบบค่ะ ภูเขาทาคาโอะมีเส้นทางเดินขึ้นเขามากกว่า10เส้นทาง วันนี้ Kumiko เดินตามเส้นทางที่เป็นที่นิยมมากที่สุด ค่อยๆเดินใช้เวลาประมาณ 40 นาที ระยะทางไปถึงยอดเขา 1.8 กิโลค่ะ เส้นทางนี้เรียบมากค่ะ เดินง่าย แต่มีบันไดให้เดินหลายๆขั้น ขอแนะนำให้ใส่รองเท้าที่ใส่สบาย อย่างรองเท้าผ้าใบนะคะ ระหว่างทางมีจุดชมวิวที่สวยงาม ถ้าฟ้าเปิดก็สามารถมองเห็นตึกสูงในกรุงโตเกียวโดยเฉพาะหน้าหนาวค่ะ ไฮไลท์อย่างหนึ่งของที่นี่คือต้นสนสุกิขนาดใหญ่อายุกว่า 450 ปี รากของต้นสนขดเคี้ยวไปมาเหมือนหนวดปลาหมึกยักษ์ คนญี่ปุ่นเรียกต้นสนนี้ว่าทาโกสุกิค่ะ มีตำนานว่าตอนที่สร้างถนนไปสู่วัดยาคุโออินที่ตั้งอยู่ในภูเขา ต้นสนนี้เป็นอุปสรรคต่อการสร้างถนน คืนวันหนึ่ง รากของมันบิดขดเคี้ยวไปมาเสมือนเปิดเส้นทาง หลังจากนั้นต้นสนนี้ถือว่าเป็นต้นที่นำโชคค่ะ ข้างๆตรงนี้มีรูปปั้นปลาหมึกยักษ์หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าฮิปปาริดาโกไว้ให้นักท่องเที่ยวสัมผัสขอพรเพื่ออธิษฐานขอโชคลาภค่ะ แผ่นไม้เรียงรายกันไปตามทางเดินเป็นรายชื่อของผู้บริจาคเพื่อปลูกต้นสนในป่าภูเขา เจอชื่อของนักร้องรุ่นเก่าที่มีชื่อเสียงคิตาจิมะซาบุโร่เขาอยู่ใกล้ๆที่นี่และรักภูเขานี้มากค่ะ ก่อนที่จะถึงยอดเขาแวะไหว้พระขอพรได้ที่วัดยาคุโออินที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,200 ปี วัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มากโดยเฉพาะการขับไล่สิ่งชั่วร้าย ในบริเวณวัดนี้มีรูปปั้นเทงกุอยู่จุดต่างๆ เทงกุถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่รู้จักกันดีในตำนานของญี่ปุ่น มีใบหน้าแดง จมูกโด่งแหลม มีปีกอยู่ด้านหลัง สามารถบินไปบนท้องฟ้าได้ เชื่อกันว่าภูเขาทาคาโอะมีเทงกุอาศัยอยู่เพื่อปกป้องภูเขาและพระพุทธรูปของวัดยักษ์โออินค่ะ ใกล้จะถึงยอดเขาแล้วค่ะ
ถึงยอดเขาแล้วค่ะ 599.15 เมตรนะคะ
ถามว่าเหนื่อยไหม
ยอด
ก็เหนื่อยบ้าง เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมาก 35 องศา แต่เดินในป่าสดชื่นดี ชอบที่นี่มากค่ะ
เสียดายที่มองไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิค่ะ
ถ้าอากาศแจ่มใสโดยเฉพาะหน้าหนาว จากจุดชมวิวที่ยอดเขา สามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้อย่างสวยงามค่ะ ในบริเวณยอดเขา มีร้านอาหาร ร้านขายเครื่องดื่ม และไอศกรีม แต่ฉันกดตู้กดน้ำอย่างเดียว พักผ่อนสักครึ่งชั่วโมงก็เดินลงไปตามเส้นทางเดิมค่ะ เพราะว่ามีขนมที่อยากกินค่ะ ภูเขาทาคาโอะสนุกตรงที่มีขายของกินเล่นๆเยอะ โดยเฉพาะขนมดังโกะน่ากินทั้งนั้น ถ้าไม่รู้จะกินอะไรดี Kumiko แนะนำมิตสึฟุกุดังโกะที่มีขายที่ร้านใกล้ๆสถานีเคเบิลคาร์ที่อยู่บนเขา ไม้ละ 350 เยน เท่ากับประมาณ 110 บาทนะคะ
くるみ味噌です。
くるみの甘じょっぱいこのお味噌がすごい評判がいいんですよ。わあ、食べてみてください。想像以上うまいから。もう一本すぐ食べたくなる。
今日のお昼ご飯です。
มิตสึฟุกุดังโกะทาด้วยซอสมิโซะผสมวอลนัทรสชาติหวานเค็มกินร้อนๆอร่อยมาก นอกจากอร่อยแล้วยังมีความหมายที่ดีก็คือกินแล้วโชคดีค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า外はカリカリ中はもちもちか。
ขอกินต่อที่ร้านกาแฟ11丁目茶屋ใกล้สถานีเคเบิลคาร์เช่นกัน ที่นี่มีที่นั่งข้างนอกวิวสวยมาก หน้าร้อนจะมีน้ำแข็งใสขาย นี่คือรสชาเขียวมัทฉะเรียกว่าอุจิกินโตกิ ใต้น้ำแข็งมีถั่วแดง อร่อยชื่นใจมากค่ะ จะนั่งเคเบิลคาร์ลงข้างล่างค่ะ เคเบิลคาร์ของภูเขาทาคาโอะมีเส้นทางเดินรถลาดชันที่สุดในญี่ปุ่นค่ะ หน้าสถานีรถเคเบิลคาร์ก็มีร้านขายของฝากเรียงรายกัน ขอแนะนำให้ซื้อเพื่อขนมคุกกี้เซมเบ้ที่มีภาพเทงกุที่มีหน้าแดง เพราะว่าเทงกุเป็นสัญลักษณ์ของภูเขาทาคาโอะค่ะ ขอแวะที่อีกจุดหนึ่งที่ใกล้สถานีรถไฟ คือพิพิธภัณฑ์ Takao 599 ที่มีชื่อตามความสูงของภูเขาทาคาโอะนั่นเองค่ะ ที่นี่รวบรวมจัดแสดงพืชพันธุ์ไม้สัตว์ต่างๆของภูเขานี้ ซึ่งจะสามารถรู้ว่าภูเขาทาคาโอะมีธรรมชาติสมบูรณ์แบบไหนบ้างค่ะ นอกจากนี้ยังมีร้านกาแฟที่น่านั่งด้วย แล้วที่สำคัญพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เข้าชมฟรีค่ะ อย่าลืมแวะด้วยนะคะ ภูเขาทาคาโอะขึ้นชื่อเรื่องใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ไว้มาใหม่ส่งบรรยากาศสวยอีกแบบหนึ่งให้นะคะ